โครงการศึกษาผลกระทบของวิกฤตโควิด สิบเก้า ต่อแรงงานและการจ้างงานในอนาคต กรณีศึกษาอุตสาหกรรมท่องเที่ยว ผลกระทบจากวิกฤตโควิด สิบเก้า ที่เกิดขึ้นเป็นวงกว้างและกระทบหลายอุตสาหกรรม สร้างความเสียหายต่อเศรษฐกิจและการจ้างงานอย่างที่ไม่เคยเป็นมาก่อน มีการคาดการณ์ว่าอาจใช้ระยะเวลานานในการฟื้นตัวกลับมาเหมือนเดิม ประเมินว่าเศรษฐกิจไทยในปี สองพันห้าร้อยหกสิบสาม อาจหดตัวสู่ระดับต่ำสุดเป็นประวัติการณ์ อุตสาหกรรมท่องเที่ยวเป็นอุตสาหกรรมสำคัญที่ได้รับผลกระทบรุนแรงจากสถานการณ์แพร่ระบาด ความระมัดระวังต่อการติดเชื้อ มาตรการปิดเมือง จำกัดการเดินทาง และนโยบายการทำงานจากที่บ้าน Work from Home ส่งผลให้ปริมาณการเดินทาง โดยเฉพาะการเดินทางเพื่อท่องเที่ยวหายไป หากการระบาดยังคงอยู่เป็นเวลานานหลายเดือน และยังไม่มีวัคซีนป้องกันโรค จะทำให้การตัดสินใจกลับมาท่องเที่ยวในระดับเดียวกับช่วงก่อนโควิด สิบเก้า อาจใช้เวลาไม่ต่ำกว่า สามถึงห้า ปี ในอุตสาหกรรมท่องเที่ยวและกิจกรรมที่เกี่ยวข้อง นายจ้างหรือผู้ประกอบการขนาดกลางและขนาดย่อม หรือ เอส เอ็ม อี ตกอยู่ในภาวะเสี่ยงกับการสูญเสียรายได้มากกว่ากิจการขนาดใหญ่ จำเป็นต้องปรับตัวเพื่อให้อยู่รอด การลดต้นทุนและค่าใช้จ่ายที่ไม่จำเป็น หรือที่สุดต้องปิดกิจการลง ส่งผลต่อมายังแรงงานที่ต้องสูญเสียรายได้บางส่วนหรือทั้งหมด ตลอดจนมีความเสี่ยงในการถูกเลิกจ้าง และต้องขาดรายได้เป็นระยะเวลานาน นอกจากนี้ผลกระทบยังทำให้การจ้างงานนอกอุตสาหกรรมท่องเที่ยวไม่สามารถรองรับแรงงานจากอุตสาหกรรมท่องเที่ยวได้ รวมถึงแรงงานอาจไม่มีทักษะเพียงพอในการย้ายงานข้ามอุตสาหกรรม ในท้ายที่สุดผลกระทบที่เกิดขึ้นจะยิ่งทำให้ปัญหาความยากจนและความไม่เท่าเทียมเพิ่มมากขึ้น โดยแรงงานที่อยู่ในสภาวะเปราะบางที่สุดได้แก่แรงงานทักษะน้อย จากการศึกษาพบว่าแรงงานมีการปรับตัวด้วยการลดค่าใช้จ่ายส่วนตัวลง หรือย้ายถิ่นฐานกลับภูมิลำเนา บางส่วนเลือกทำอาชีพเสริม เช่น รับจ้างส่งสินค้า อาหาร ค้าขายออนไลน์ เพื่อชดเชยรายได้ที่หายไป มีเพียงส่วนน้อยที่เลือกเพิ่มทักษะในการทำงานเพื่อหางานใหม่ หรือกลับเข้าทำงานเดิมโดยทักษะที่สูงและหลากหลายมากขึ้น ขณะที่ผู้ประกอบการมีการดำเนินการตามมาตรฐานด้านความปลอดภัยและสุขอนามัย ปรับธุรกิจใหม่เพื่อให้ตอบสนองต่อแนวโน้มตลาดที่เปลี่ยนแปลงไป ตลอดจนปรับลดจำนวนพนักงานและชั่วโมงการทำงาน โดยพบว่าผู้ประกอบการมีเป้าหมายในอนาคตที่จะจ้างแรงงานในจำนวนที่น้อยลง แต่มีทักษะที่หลากหลายเพิ่มขึ้นแทน มาตรการภาครัฐในการช่วยเหลือและเยียวยาแรงงาน แม้ว่าจะครอบคลุมแรงงานทั้งในและนอกระบบ แต่ก็สามารถบรรเทาความเดือดร้อนทางการเงินได้เพียงบางส่วน และพบว่ามีความล่าช้าในส่วนของประกันสังคม ขณะที่การรวมกลุ่มของแรงงานในอุตสาหกรรมท่องเที่ยวยังไม่มีความเข้มแข็ง ทางผู้วิจัยเสนอว่ารัฐบาลควรให้ความสำคัญกับกลุ่มเปราะบาง ได้แก่ แรงงานทักษะน้อย ผู้ประกอบการ เอส เอ็ม อี และพื้นที่ที่พึ่งพิงภาคการท่องเที่ยวสูง ได้แก่ ภูเก็ต โดยวิธีการแก้ปัญหาเป็นการเฉพาะ รัฐบาลควรเร่งชะลอการเลิกจ้าง เพื่อป้องกันการหดตัวอย่างรุนแรงของตลาดแรงงาน โดยพิจารณานำมาตรการการทำงานในเวลาที่สั้นลง ที่ใช้อย่างแพร่หลายในประเทศ โอ อี ซี ดี มาใช้ อีกทั้งยังควรแก้ไขปัญหาการเลิกจ้างที่ไม่เป็นธรรม ปัญหาหนี้สินและสุขภาพจิต ส่งเสริมอาชีพที่ยั่งยืนและพัฒนาทักษะฝีมือให้พร้อมกับการเปลี่ยนแปลงตามกระแสโลก จับคู่งานให้กับแรงงานไทย แรงงานไทยคืนถิ่น และแรงงานข้ามชาติ ตลอดจนส่งเสริมการจัดตั้งสหภาพแรงงานที่เข้มแข็งขึ้น เพื่อให้แรงงานได้สิทธิประโยชน์ที่เหมาะสมและมีความเป็นธรรม